สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาสปอยภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่า Bela Luna เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นการหยิบยกเนื้อหาสำคัญของทางภาพยนตร์มาสปอยทุกคนได้รับฟังอย่างเข้าใจง่ายๆถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ Bela Luna เรื่องราวเปิดเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าลูน่าเธอได้ขึ้นมาบนดาดฟ้าของโรงเรียนและเธอก็ได้ทำการถอดเสื้อตัวนอกของเธอออกซึ่งก็ทำให้ทุกคนที่มองจากทางด้านล่างนั้นตกใจเป็นอย่างมากคิดว่าเธอนั้นจะคิดสั้นแต่ว่านั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของลูน่าเท่านั้นซึ่งเธอนั้นคิดอะไรเพลินๆในตอนที่เธอกำลังสอนเด็กๆอยู่ซึ่งเธอนั้นเป็นครูวิชาชีวะนั่นเองหลังจากนั้นเรื่องราวก็ตัดมาในตอนที่ลูน่าเธอกลับมาที่บ้านของเธอซึ่งเธอก็เห็นสามีของเธอที่มีชื่อว่าอาเบเขากำลังมีปากเสียงกับลูกน้องเพราะว่าลูกน้องนั้นยังทำงานไม่เสร็จให้เวลาตั้ง3วันแล้วเขาจึงไล่ลูกน้องของเขาออกแม้ว่าตัวของลูกน้องนั้นจะให้เหตุผลว่าของนั้นมีการจัดส่งล่าช้าและเรายังไม่ได้จ่ายเงินให้กับซัพพลายเออร์ด้วยแต่ว่าตัวของอาเบไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นลูน่าจึงมาถามกับอาเบว่าที่ไล่เขาออกเพราะว่าเขาทำงานไม่ดีเหรอแต่ว่าอาเบก็บอกไปว่าลูน่าไม่ต้องมายุ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเขาจัดการเองหลังจากนั้นลูน่าเธอก็ไปช่วยแม่บ้านจัดกับข้าวและเรื่องราวก็ตัดมาที่คู่รักคู่หนึ่งหญิงสาวมีชื่อว่าเบลล่าส่วนผู้ชายนั้นมีชื่อว่าอาโนซึ่งตัวของเบลล่านั้นเธอเป็นคนเขียนนิยายซึ่งนิยายที่เธอกำลังเขียนก็คือเรื่องของลูน่าในตอนต้นเรื่องนั่นเองขณะที่เธอนั้นพักจากการเขียนนิยายมาดูอาโนที่กำลังออกแบบผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มอยู่เขาก็อยากจะพักบ้างจึงได้เข้าไปนัวเนียเบลล่าแล้วก็ทำการสัมปทานกันอย่างเมามันหลังจากนั้นเบลล่าก็มาเขียนนิยายต่อซึ่งเรื่องที่เธอนั้นเขียนต่อก็คือในเช้าวันต่อมาตัวของลูน่าเธอมาคุยกับป้าว่าเธอนั้นไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วขณะนั้นเองอาเบก็ได้เข้ามาได้ยินพอดีป้าจึงบอกกับลูน่าไปว่าแต่ลูน่านั้นยังติดหนี้อาเบอยู่นะยังไงอาเบก็ไม่มีทางปล่อยลูน่าไปหรอกลูน่าจึงบอกกับป้าไปว่าทุกครั้งที่เธอนั้นออกจากบ้านเธอรู้สึกเหมือนเธอนั้นได้หนีออกไปอยู่ข้างนอกป้าจึงบอกว่าลูน่าทำได้เพียงแค่อดทนเท่านั้นหลังจากนั้นลูน่าเธอก็แต่งตัวมาสอนที่โรงเรียนเหมือนเดิมแต่จู่ๆก็มีเหตุยิงกันขึ้นตรงหน้าโรงเรียนมีโจร2คนที่วิ่งหนีตำรวจมาทางนี้ซึ่งชายคนหนึ่งเขาได้ถูกตำรวจนั้นวิสามัญส่วนอีกคนนั้นได้จับตัวของลูน่านั้นไปเป็นตัวประกันแล้วก็ขโมยรถแท็กซี่ขับหนีออกไป แต่ว่ารถแท็กซี่คันนั้นมันกลับมาติดอยู่ตรงไฟแดง ลูน่าพยายามขอร้องโจรคนนี้ให้ปล่อยเธอไปเถอะแต่เขาก็ไม่ยอม และเขาก็ทิ้งรถแท็กซี่ไว้กลางถนน และพาลูน่ามาที่บ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งเขาก็พาเธอเข้าไปที่ด้านบน แล้วก็ไปล็อกกลอนประตูหน้าต่างทั้งหมด โจรคนนี้เขามีชื่อว่าดิอาโก ซึ่งเขานั้นก็หวาดกลัวมากๆ ที่เขาต้องมาหนีตำรวจหัวซุกหัวซุนแบบนี้ รวมถึงว่าเพื่อนของเขานั้นเสียชีวิตไปด้วย เขาบอกว่าชีวิตของเขานั้นมันแย่มากๆเลย หลังจากนั้นเขาก็ไปหาน้ำดื่ม หลังจากที่วิ่งหนีมาอย่างไกล และเขาก็กลับไปพบว่าลูน่าพยายามจะหนี เขาจึงไปจับตัวเธอไว้ แล้วก็เอามามัดติดกับเก้าอี้ เพราะกลัวเธอหนีอีก ลูน่าพยายามขัดขืน จนทำให้ตัวของเธอนั้นล้มลงมานอนกับพื้น ซึ่งดิอาโก้ก็บอกไปว่า เขาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำอะไรเธอ วันพรุ่งนี้เขาจะปล่อยเธอกลับไป ขอให้ทุกอย่างมาสงบลงก่อน ซึ่งลูน่าก็บอกไปว่า ถ้าเกิดว่าตำรวจมาเจอรถแท็กซี่ ยังไงเดี๋ยวพวกเขาก็ต้องตามมาเจอ หลังจากนั้นลูน่าเธอจึงบอกว่าเธอนั้นอยากจะเข้าห้องน้ำ ดิอาโก้จึงเดินไปหาห้องน้ำรอบๆบ้าน แต่กลับพบว่ามีป้ายติดอยู่ตรงหน้าห้องน้ำว่ามันชำรุด ซึ่งดิอาโก้เขาก็ลองเข้าไปดู และพบว่าข้างในนั้นมันเละตุ้มเป๊ะจริงๆ ลูน่าจะบอกไปว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเธอฉี่ที่ด้านนอกก็ได้ ซึ่งตัวของดิอาโก้เขาก็ให้ลูน่าฉี่ที่ด้านนอกนี้ แต่เอาปืนจ่อเธอไว้ เพราะกลัวเธอหนี เรื่องราวตัดไปที่อาเบแล้วก็ป้า ทั้งสองคนนั้นมาที่โรงพัก แล้วมาถามความคืบหน้าเกี่ยวกับลูน่าที่ถูกจับตัวไป แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย เรื่องราวตัดมาที่อาโนแล้วก็เบลล่า ซึ่งพวกเขาทั้งสองคนนั้นเอาบทนิยายของลูน่ามาเสนอให้กับผู้กำกับ แต่ว่าผู้กำกับนั้นก็ไม่ชอบ และบอกว่าให้เบลล่านั้นเพิ่มฉากแอคชั่นขึ้นอีก รวมถึงให้เพิ่มฉากวาดวิวขึ้นในหนังด้วย เพราะว่าคนดูนั้นชอบ ซึ่งตัวของเบลล่านั้น เธอก็ไม่ค่อยเห็นด้วย เพราะว่าเธอนั้นเป็นคนเขียนงาน ผู้กำกับนั้นมีเพียงแค่แนวคิดเท่านั้น พวกเขานั้นไม่สามารถเขียนบทภาพยนตร์ได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าตัวของอาโนก็บอกว่าให้เบลล่านั้นใจเย็นๆ ทั้งสองคนจึงมานั่งคุยกัน เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าตอนที่เขานั้นไปเที่ยวทะเลสาบ และได้สัญญากันว่า พวกเราจะเป็นผู้กำกับและเป็นนักเขียนบทที่ดีได้ ซึ่งตอนนี้ตัวของเบลล่าได้เป็นแล้ว เพราะว่าบทที่เธอเขียนก็ถูกไปสร้างเป็นหนังหลายๆเรื่อง เหลือเพียงแค่อาโนที่เขายังไม่กล้าเขียนบทหนัง เพราะว่าเขาคิดว่าเขานั้นทำไม่ได้ หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ได้จูบกัน แล้วก็ทำการสัมปทานกันอย่างเมามัน เรื่องราวตัดกลับมาในนิยาย ตัวของดิอาโก้นั้น เขากำลังมายืนเครียดอยู่ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไป ซึ่งลูน่าก็มายืนมองเขาอยู่ด้วย เรื่องราวตัดกลับไปที่เบลล่า ซึ่งเธอไม่รู้ว่าเธอนั้นจะเขียนอะไรต่อไป ก่อนที่เธอจะเริ่มเขียนมันต่อ ให้ลูน่านั้นเริ่มพูดคุยกับดิอาโก้ ลูน่าเธอแสดงความเสียใจเรื่องเพื่อนของดิอาโก้ที่เสียชีวิตไปด้วย ซึ่งเขาก็ร้องห่มร้องไห้ออกมา ลูน่าเธอจึงมาแนะนำตัวว่าเธอนั้นชื่อลูน่านะ และถามชื่อเขา แต่ดิอาโก้ก็ไม่ยอมตอบ ลูน่าจึงพยายามพูดเกลี้ยกล่อมว่า เธอไม่รู้ว่าทำไมดิอาโก้ถึงไม่ยอมปล่อยเธอไป คุณคงไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไงใช่ไหม เพราะเพื่อนคุณจากไปแล้ว ซึ่งเธอพยายามเกลี้ยกล่อมให้ดิอาโก้นั้นมอบตัว และบอกว่าเธอสามารถช่วยเขาได้ เพราะว่าอาเบสามีของเธอมีเส้นสาย ถ้าเธอถูกปล่อยตัวไป เธอจะบอกว่าดิอาโก้ไม่ได้ทำอะไรเธอเลย แต่ว่าดิอาโก้นั้นก็ไม่เชื่อคำพูดของลูน่า เขาจึงเอาปืนมาขู่เธออีก เรื่องราวตัดมาที่เบลล่า ซึ่งเธอนั้นกำลังคิดว่าบทแบบนี้มันดีไหม และเธอก็เริ่มคิดมันต่อด้วยการเปลี่ยนบทให้ตัวของดิอาโก้นั้น เข้ามาพูดดีๆกับลูน่า และขอโทษกับสิ่งที่เขานั้นพูดไปเมื่อสักครู่ เขาจึงเล่าให้ฟังว่าเขากับเพื่อนน่ะไม่ใช่คนเลว ซึ่งพวกเขานั้นขโมยเงินมาจากโรงงานของเขา ที่เขานั้นเคยทำงานอยู่ แต่เงินที่ขโมยมาจริงๆแล้วมันเป็นเงินของพวกเขานั่นเอง เป็นเงินที่พวกเจ้านายนั้นขโมยไปจากพวกคนงานอย่างพวกเรา ลูน่าจึงถามไปว่าแล้วเพื่อนคุณจากไปแบบนี้ คุณก็ต้องอยู่คนเดียว ไม่มีคำว่าสายเกินไปหรอกถ้าคุณจะทำสิ่งที่มันถูกต้อง และเธอก็เกลี้ยกล่อมให้ดิอาโก้นั้นมอบตัวอีกครั้ง ดิอาโก้จึงเล่าเรื่องเพื่อนของเขาให้ฟังว่าเพื่อนของเขาที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาชื่อว่าโรเจอร์ ซึ่งเขาเรียกโรเจอร์ว่าลุงโรเจอร์ เขาเสียใจเป็นอย่างมากที่ลุงโรเจอร์ได้จากไป เพราะว่าลุงโรเจอร์เปรียบเสมือนพ่อของเขาเลย ลูน่าจึงเล่าชีวิตของเธอให้ฟังด้วยเช่นเดียวกันว่า เธอนั้นก็มีชีวิตที่ไม่ต่างกัน เพราะว่าแม่ของเธอนั้นเคยต้องรับการผ่าตัด แต่เธอนั้นไม่มีเงิน จึงทำให้เธอต้องมาแต่งงานกับอาเบ เพื่อเอาเงินไปรักษาแม่ และทำให้เธอนั้นต้องติดหนี้อาเบอยู่แบบนี้ ทั้งสองคนสลับกันเล่ากันต่อ ดิอาโกจึงบอกว่าโรงงานที่เขานั้นทำงานอยู่ เขานั้นทำงานอย่างเต็มที่ แต่โรงงานนั้นปฏิบัติกับพวกเขาอย่างเหมือนกับทาส หลังจากที่คุยกันไปสักพัก ทั้งสองคนเริ่มเห็นอกเห็นใจกัน จนเกิดความสงสารและเปลี่ยนเป็นความลึกซึ้ง ทั้งคู่ได้จูบกัน หลังจากนั้นตัวของดิอาโกก็ได้แก้เชือกให้กับลูน่า และกำลังจะเริ่มทำการสบาเดเฮกันอย่างเมามัน แต่ว่าทั้งสองคนก็ต้องหยุดชะงัก เพราะว่าเบลล่านั้น เธอคิดว่าบทแบบนี้มันแปลกๆ เมื่ออาโนได้มาอ่านจึงถามว่ามันก็ดีแล้วนี่ ชายหญิงอยู่ด้วยกัน ก็อาจจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาได้ เขาจึงถามไปว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า เบลล่าจึงถามไปว่ามันไม่แปลกเหรอที่จู่ๆพวกเขาจะมาสบาเดเฮกัน ทั้งๆที่เพิ่งเจอกันแค่วันเดียว แถมดีอาโก้นั้นยังเป็นโจร มันน่าจะมีการขัดขืนกันมากกว่านี้ไหม หรือไม่ก็ให้ดิอาโก้นั้นเป็นโจรที่เลวร้ายไปเลย ซึ่งอาโนก็บอกไปว่างั้นก็ให้เบลล่านั้นเขียนตามที่เธอนั้นต้องการเลยก็ได้ เบลล่าจึงเริ่มเขียนต่อด้วยการปรับบทให้ทั้งสองคนนั้นไม่ได้สบายดีเฮกัน แต่ยังคงคุยกันต่อ ตัวของดิอาโก้ได้เล่าให้ฟังว่าเขาไม่เคยเรียนหนังสือ จึงทำให้ถูกโรงงานโกงเงินไปแบบนั้น เขาเพียงแต่ลองหัดเขียนด้วยมือเปล่าๆของเขา เขียนตามป้ายที่แปะตรงผนังเท่านั้น ซึ่งลูน่าเธอก็ลองเอามือของเธอมาเขียนเป็นตัวอักษรบนร่างกายของดิอาโก้จนทำให้ทั้งสองคนนั้นกำลังจะจูบกัน และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่เบลล่าแล้วก็อาโน ที่เมื่อเธอนั้นเอาบทนี้ไปเสนอกับผู้กำกับ ก็ถูกปัดตกไปเหมือนเดิม และบอกว่าทำไมไม่เขียนให้มันสุดโต่งไปเลย ในเมื่อไม่มีฉากแอคชั่นแล้ว ก็ให้มันมีฉากที่มันเซ็กซี่มากกว่านี้หน่อย ไม่ใช่มากักแบบนี้ มันดูเหมือนว่าหนังนั้นไปไม่สุด ผู้กำกับนั้นต้องการให้ลูน่ากับดิอาโก้นั้น มีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากกว่านี้ แต่เบลล่านั้นก็ไม่เห็นด้วย และบอกว่าผู้กำกับน่ะคิดผิดแล้วที่ทำแบบนั้น ขณะนั้นเอง เพื่อนของเบลล่าที่มีชื่อว่ากาดี้ก็ได้โทรมา เพราะว่าเขานัดกับเธอจะไปเที่ยวกัน แต่ตัวของเบลล่าก็รับสายและบอกว่าเธอกับอาโนกำลังทะเลาะกันอยู่ และจู่ๆฝนก็ตก ทั้งสองคนจึงรีบวิ่งเข้าไปขึ้นรถ จนทำให้ทั้งคู่นั้น นึกถึงเดทแรกที่เคยมากินข้าวด้วยกัน จากที่ทะเลาะกันอยู่ตอนแรก ทั้งคู่นั้นจึงกลับมาดีกันอีกครั้ง แล้วก็ได้จูบกันอย่างดุจดื่ม ก่อนจะทำการสำเร็จให้กันอย่างเมามันบนรถคันนี้ หลังจากนั้นเบลล่าก็ได้ไปหากาดี้ เบลล่าจึงเล่าเรื่องที่ว่าเธอนั้นเอาบทไปเสนอผู้กำกับ แต่เขานั้นบอกให้เธอนั้นเปลี่ยนบทหมดเลย แม้ว่าเบลล่าไม่อยากทำ แต่เธอก็ต้องกลับไปแก้บท เพื่อต้องการให้อาโนนั้นได้ทำงานนี้ เพราะว่าอาโนนั้นเป็นคนดีลงานมา กาดี้จึงขอประเมินคะแนนระหว่างความรักของทั้งคู่นี้ว่า จากที่เขามองนั้นเต็ม10เขาให้แค่3คะแนนเท่านั้น ซึ่งเบลล่าก็บอกไปว่า ส่วนตัวของเธอนั้นให้8แต่ถ้าเป็นเรื่องบนเตียงน่ะอาโนน่ะเต็ม10ไปเลย และเธอก็เล่าให้ฟังว่าความสัมพันธ์ของเธอกับอาโน อาโนนั้นเป็นคนที่จริงจังมาก เขาคอยไปเยี่ยมพ่อของเบลล่าที่อยู่ที่บ้านพักคนชรา เขานั้นเป็นอดีตนักเขียนชื่อดัง แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าจำใครไม่ได้เลย เมื่อก่อนเขานั้นเป็นคนที่ชอบข่มครอบครัวเป็นอย่างมาก ซึ่งการที่ตัวของอาโนนั้นทำถึงขั้นนั้น เธอจึงได้รู้ว่าอาโนเป็นผู้ชายที่อ่อนไหวมากๆ เบลล่าจึงบอกกับกาดี้ไปว่า เธอจะกลับไปเปลี่ยนบท ให้บทนั้นมันมีฉากวาดวิว แล้วก็มีฉากสบายเฮกันมากขึ้น หลังจากนั้นตัวของเบลล่า เธอก็กลับมาแล้วก็มานั่งคิดบทต่อ แต่จู่ๆดิอาโก้ก็โผล่มาข้างๆเธอ แล้วก็มาหยิบเครื่องดื่มของเธอไปกิน หลังจากนั้นเขาก็มาจูบที่ปากของเธอ และจัดการสบายเฮกับเธออย่างเมามัน แต่นั่นเป็นเพียงแค่ความฝันของเบลล่าเท่านั้น เมื่อเธอตื่นขึ้นมา เธอก็เห็นว่าอาโนนั้นนอนอยู่ข้างๆตัวของเธอ หลังจากนั้นเธอก็ให้อาโนมาอ่านบทของเธอ ซึ่งอาโนก็บอกไปว่ามันดีมากๆ แต่เขาอยากให้เปลี่ยนนิดนึง อยากให้ดิอาโก้กับลูน่านั้นจัดให้มันเต็มกว่านี้ หลังจากนั้นอาโน เขาก็บอกว่าเขาจะออกไปหาเพื่อนของเขาที่เป็นผู้หญิง ซึ่งพวกเขานั้นนัดเที่ยวกัน แต่ตัวของเบลล่าก็บอกไปว่าเธอไม่เห็นด้วยนะ ขนาดเธอนั้นออกไปกับกาดี้ถึงตี 3ตัวของอาโนยังไม่ชอบเลย ทั้งที่กาดี้นั้นเป็นเกย์ อาโนจึงบอกไปว่าถึงเขาจะเป็นเกย์แต่เขาก็เป็นผู้ชายเหมือนกันนั่นแหละ ซึ่งตัวของอาโนนั้นเป็นคนที่ขี้หึงมาก เบลล่าจึงไม่อยากจะชวนทะเลาะต่อ เธอจึงกลับไปนั่งเขียนบท และในคืนนั้นเอง เบลล่าเธอก็ได้บอกกับอาโนไปว่า เธอมักจะเห็นพ่อของเธออยู่ตลอดเวลา แล้วก็เล่าให้ฟังว่าพ่อของเธอนั้นเป็นนักเขียนชื่อดังในอดีต เขานั้นเขียนบทด้วยพิมพ์ดีดในบ้านของเธอ เสียงพิมพ์ดีดนั้นมันดังสนั่นไปทั่วบ้าน และถ้าใครนั้นเข้าไปขัดขวางเขา ในตอนที่เขากำลังคิดงาน มักจะมีเรื่องกับเขาทันที ซึ่งเขาก็ดื่มหนักในตอนที่เขานั้นคิดงาน สุดท้ายแล้วเขาก็จำใครไม่ได้ แม้แต่ลูกสาวแท้ๆ จนทำให้เขานั้นต้องมาอยู่ที่บ้านพักคนชรา เมื่อเธอคิดถึงพ่อ เธอก็รู้สึกเศร้าใจเป็นอย่างมาก จึงเข้าไปกอดอาโน หลังจากนั้นเธอก็มาเขียนบทต่อ ซึ่งความเศร้าของเธอมันก็ได้ถูกถ่ายทอดเข้ามาในนิยาย ถึงในตอนที่ลูน่าเธอต้องจากดิอาโก้ไปแล้ว ซึ่งณตอนนี้เธอกับเขารักกันแม้จะเจอกันเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้น ลูน่าจึงบอกกับดิอาโก้ไปว่าเธอไม่อยากกลับไปหาอาเบอีกแล้ว เธออยากไปกับดิอาโก้ แต่ดิอาโก้ก็บอกไปว่ามันอันตรายถ้าจะไปด้วยกัน เขาสัญญาว่าเขาจะกลับมาหาเธออีกครั้ง ในไม่กี่วันนี้ เขาจะไปหาเธอเอง ซึ่งดิอาโก้ก็ได้เอามือของเขาไปเขียนอักษรบนใบหน้าของลูน่า ซึ่งเธอก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมาก ที่เธอจะต้องจากเขาไปแล้ว ก่อนที่ลูน่าจะเดินจากไป ซึ่งดิอาโก้ยังไม่เคยบอกชื่อเธอเลย เขาจึงมาบอกกับลูน่าว่าเขาชื่อดิอาโก้ หลังจากที่ลูน่านั้นกลับมาที่บ้าน อาเบก็มาถามกับเธอว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างเธอกับดิอาโก้บ้างหรือเปล่า หายไปกันเป็นคืนๆแบบนั้น แต่ลูน่าก็ปฏิเสธ อาเบนั้นไม่เชื่อว่าลูน่ากับดิอาโก้นั้นยังไม่ได้มีอะไรกันเกินเลย ทั้งๆที่หายกันไปทั้งคืนแบบนั้น ด้วยความโกรธของเขา เขาจึงจัดการสบาเฮลูน่าอย่างเมามัน และเรื่องราวก็ตัดมาในวันต่อมา ลูน่าเธอได้มาทำงานตามปกติด้วยใบหน้าที่เศร้าสร้อย และเรื่องราวก็ตัดกลับมาที่เบลล่า ขณะที่เธอเดินอยู่บนถนน เธอก็ได้พบว่าอาโนกำลังเดินอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง ซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นเพื่อนผู้หญิงที่เขานั้นเคยพูดถึง หลังจากนั้นเบลล่าเธอก็ได้มาเคลียร์กับอาโน และถามว่าทั้งสองคนนั้นกำลังคบกันอยู่ใช่ไหม เขาจึงบอกว่าใช่ เบลล่าจึงด่าอาโนไปว่าเขาน่ะคบผู้หญิงเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น ทุกคนนั้นล้วนทำให้หน้าที่การงานของอาโนนั้นดีขึ้น เธอจึงบอกกับอาโนไปว่าให้ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนนั้นจบลง เราเลิกกัน แล้วก็ให้อาโนนั้นขนของจากบ้านของเธอไปซะ และเธอก็เดินขึ้นไปบนบ้าน หลังจากนั้นตัวของเบลล่า เธอก็มาเจอกับกาดี้แล้วก็มาเล่าให้กาดี้ได้ฟัง แล้วบอกว่าเธอไม่รู้ว่าเธอจะจัดการกับความรู้สึกของเธออย่างไรดี ที่ตอนนี้ทำได้แค่เพียงดื่มกันอย่างสนุกสนาน เพื่อลืมผู้ชายห่วยๆแบบนั้น กาดี้จึงบอกกับเบลล่าไปว่าถ้าเกิดว่าเขานั้นไม่ใช่เกย์เขากับเธอคงจะรักกันและเป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบได้ กาดี้นั้นขอให้เบลล่านั้นสัญญากับเขาว่าต่อให้ตัวของอาโนนั้นจะกลับมาขอคืนดี เบลล่าก็จะไม่กลับไป ซึ่งเบลล่าก็สัญญา หลังจากนั้นตัวของเธอก็กลับมาเขียนบทนิยายให้มันเสร็จสิ้น ซึ่งขณะนั้นเองจู่ๆลูน่าก็มาปรากฏตัวให้เธอเห็น เบลล่าจึงบอกกับลูน่าไปว่าที่เธอกำลังเขียนอยู่เหมือนไม่ใช่ชีวิตของลูน่าเลย มันเหมือนชีวิตของตัวเธอเองต่างหาก ลูน่าจึงบอกกับเบลล่าไปว่า บางครั้งคุณอาจจะเขียนมันลงไป เพื่อเปิดเผยความรู้สึกของคุณเอง และจู่ๆตัวของลูน่าก็หายไป เบลล่าเธอจึงได้เขียนนิยายเรื่องนี้ต่อ เรื่องราวตัดมาในตอนที่ลูน่าเธอนั่งทำงานอยู่ที่บ้านของเธอ ขณะนั้นเองดิอาโก้ก็ได้โทรมานัดเธอไปเจอที่ด้านนอก ซึ่งณตอนนั้นกาเบเขาก็ได้แอบฟังอยู่ด้วย ซึ่งตัวของลูน่าได้นัดเจอกับดิอาโก้ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เมื่อทั้งสองคนได้มาเจอกัน ก็ได้จัดการสบัดเหตุกันอย่างเมามันด้วยความคิดถึง หลังจากเสร็จกิจลูน่าเธอก็บอกกับดิอาโก้ไปว่า เธอไม่อยากหลับเลย เพราะเธอนั้นอยากอยู่กับดิอาโก้ทั้งคืน และเช้าวันต่อมาดิอาโก้ก็ได้มอบเงินทั้งหมดที่เขานั้นไปปล้นมาให้กับลูน่าเพื่อให้ลูน่านั้นเอาเงินนี้ไปใช้หนี้อาเบเพื่อเธอจะได้เป็นอิสระ แต่ลูน่าก็เป็นห่วงว่าดิอาโก้จำเป็นต้องใช้เงินนี้หรือเปล่าดิอาโก้จึงบอกไปว่าไม่เป็นไรสำหรับเขาเขาได้เตรียมที่ทางที่จะหนีอยู่แล้ว และวันหนึ่งเขาสัญญาว่าเขาจะมามอบตัว ถ้าเขานั้นกล้าพอ ซึ่งณตอนนี้เขากำลังจะหนีไปต่างถิ่นและจะไปอยู่ที่นั่นสักพักหลังจากที่ทั้งสองคนนั้นลากัน เมื่อดิอาโก้นั้นเดินลงมาจากทางด้านล่างของโรงแรม ก็ได้เจอกับตำรวจที่มาดักจับดิอาโก้ขณะที่ดิอาโก้นั้นหยิบปืนขึ้นมาหวังจะยิงต่อสู้ จนทำให้เขานั้นถูกวิสามัญต่อหน้าต่อตาของลูน่าซึ่งเธอนั้นถึงกับช็อกเป็นอย่างมาก เธอจึงวิ่งเข้ามารับร่างของดิอาโก้และร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจ ก่อนที่ดิอาโก้จะเสียชีวิต เขาได้ยื่นมือไป แล้วก็เขียนตัวอักษรว่าเขานั้นรักเธอ ซึ่งก็ทำให้ลูน่านั้นเสียใจและร้องห่มร้องไห้ ซึ่งที่ตำรวจมาที่นี่ก็เป็นเพราะว่าอาเบนั่นเอง ที่เขานั้นเป็นคนแจ้ง หลังจากนั้นลูน่าเธอก็เอาเงินทั้งหมดที่ได้มาจากดิอาโก้และมาใช้หนี้อาเบ แล้วก็เก็บข้าวของออกจากบ้านของอาเบไป ซึ่งอาเบก็กอดเงินก้อนนั้นแน่น และมองลูน่าที่กำลังเดินจากเขาไป เรื่องราวตัดกลับมาที่เบลล่า ซึ่งนั่นก็คือตอนจบของนิยายที่เธอตั้งชื่อว่าลูน่านั่นเอง แต่ว่าเธอกลับไม่ได้เอาบทนิยายเรื่องนี้ไปให้กับผู้กำกับหรือตัวของอาโน เธอกลับนำมันมาเผาทิ้งซะ หลังจากนั้นเธอก็ได้นัดเจอกับอาโน และบอกว่าเธอเขียนเสร็จแล้วนะ แต่เธอเผามันทิ้งไปแล้ว เธอขอโทษอาโนด้วยที่ทำให้ผู้กำกับนั้นถอนตัวออกไปแล้ว เพราะว่าไม่มีบทหนัง อาโนจึงบอกไปว่าไม่เป็นไร เขานั้นขอโทษที่เคยทำไม่ดีกับเบลล่า ซึ่งเบลล่าเธอก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก และเธอก็เข้าไปจับมือของอาโน ซึ่งอาโนก็เสียใจเป็นอย่างมากที่เขานั้นเคยทำร้ายเธอเอาไว้ หลังจากนั้นเบลล่าเธอก็เดินยิ้มออกไปจากนอกร้านอาหาร และเธอก็ได้เจอกับลูน่าที่มาจ้องมองเธอเหมือนเป็นเงาสะท้อน และทั้งสองคนนั้นก็มีจุดจบคล้ายๆกัน ที่สุดท้ายแล้วทั้งสองคนก็มีชีวิตอิสระเหมือนๆกัน และเรื่องราวเบลล่ากับลูน่าก็ได้จบลง ซึ่งเรื่องนี้นะครับผม นิยายที่เบลล่านั้นเขียนเนี่ยมันก็เหมือนชีวิตของตัวเองนะครับ ที่เธอนั้นเคยมีชีวิตที่มันไม่มีอิสระจากพ่อของเธอ ที่เคยเป็นอดีตนักเขียนชื่อดัง จนวันหนึ่งที่เธอนั้นต้องเจอกับอาโน และต้องเขียนงานที่ถูกผู้กำกับนั้นบังคับให้เธอนั้นเขียนนู่นเขียนนี่ character ของลูน่าเนี่ยจึงกลายเป็น character ที่เป็นคนที่ไม่มีอิสระนะครับ แต่วันหนึ่งที่ลูน่าเนี่ยได้เจอกับดิอาโกจนทำให้เธอนั้นอยากจะโบยบินมามีชีวิตเป็นของตัวเองนะครับ ซึ่งก็เหมือนเบลล่านะครับที่เธอนั้นอยากจะเขียนบทหนังให้เป็นไปตามที่เธอนั้นต้องการ สุดท้ายแล้วเบลล่าจะเปลี่ยนบทหนังให้เหมือนกับชีวิตของเธอ ให้ชีวิตของลูน่าไม่ต่างจากตัวของเธอณตอนนี้เลยนะครับ แล้วพวกคุณล่ะครับ ฟังเรื่องนี้แล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
อยู่จะเคียงคู่เธออย่างนี้ตลอดไป ตราบสิ้นลมหายใจของฉันจะมีเพียงเธอ